คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ้อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ งวดใหม่ปีหกห้านะครับ มาแล้วนะครับลือลั่นสนั่นเมืองนะครับ ลือลั่นสนั่นเมืองนะครับ งวดนี้นะให้มานะครับท่านผู้ชมบนล่างเลยนะครับ ให้มานะครับให้สี่เจ็ด ห้าเจ็ด เจ็ดเจ็ด สี่เก้าห้าเก้า เจ็ดเก้า สี่เจ็ด ห้าเจ็ด เจ็ดเจ็ด สี่เก้า ห้าเก้า เจ็ดเก้านะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ บนล่างนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ไปตามมาต่อเลยนะครับ งวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกสี่นะครับ เลขมงคลนะครับ เลขมงคลปีนี้ให้มานะครับ ปีหกห้านะครับ เลขมงคลให้หลักสามหลักหนึ่งหลักสองหลักสามหลักหนึ่งหลักสองจับคู่นะครับสองสามหนึ่ง สองสามสี่ แปดหนึ่งสอง แปดหนึ่งสี่ จับคู่สองตัวนะครับสามสอง สามแปด สามเจ็ด สามศูนย์ สามหก หนึ่งสาม หนึ่งแปด หนึ่งเจ็ด หนึ่งศูนย์ หนึ่งหกนะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ เลขมงคลนะครับ งวดนี้ให้มานะครับ ให้หลักสามหลักหนึ่งหลักสองนะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆมานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ปีหกห้านะครับ งวดวันที่สิบเจ็ด มกราคมหกห้านะครับ แอดเต้นะครับ แอดเต้นะครับ งวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม ให้หลักแปดหลักเก้า หลักแปดหลักเก้า สรุปนะครับ ให้เจ็ด ให้แปด ให้เจ็ด ให้แปด ให้เจ็ดให้แปดนะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับสองตัวต้องมาให้เห็นแน่นอนนะครับหนึ่งตัวนะครับท่านผู้ชม เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แอดเต้นะครับ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับท่านผู้ชมแอดเต้นะครับ โชคดีมีโชคร่ำรวยร่ำรวยนะครับกราบสวัสดีครับ